อ่ะท่านผู้ชมส่วนพวกเราก็ต้องดูแลสุขภาพหน่อยอากาศหลายวันเนี้ยค่อนข้างที่จะแบบแปรปรวนมากเลยนะฮะ
ค่ะ
หนาวหลงฤดูเนาะ
ตอนแรกร้อนอยู่ดีๆ
ใช่
อยู่ดีๆ ก็มาหนาวป๊าดเข้าให้
เอออยู่ดีๆก็อากาศเย็นๆเฉยเลยนะในกรุงเทพแล้วก็ช่วงนี้ตัวมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรง
ค่ะ
มีกำลังอ่อนลงนะครับเพราะฉะนั้นในช่วง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม หรือว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้เนี่ยฝุ่นจะปกคลุมในกรุงเทพและปริมณฑลฝุ่นกันมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็มาพร้อมกับพวกอากาศเย็นเหมือนฝาชีครอบเอาไว้เนี่ยแหละครับท่านผู้ชมและหลังจากนั้นตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นไปนะครับอากาศร้อนก็จะมาตามปกติแล้วนะฮะจะจะเป็นร้อนแบบแดดจะไม่เปรี้ยงนะจะเป็นร้อนแบบฟ้าหลัวๆนะครับเนื่องจากมีความกดอากาศต่ำเข้ามาปกคลุมนะครับแล้วก็เรื่องของจุดความร้อนในภาคเหนืออันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มสูงขึ้นฝุ่น
ค่ะ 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 ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า ก็เยอะในหลายจังหวัดภาคเหนือด้วยนะครับ
ค่ะยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ
อืม
เราสองคนลาไปก่อนพบกันใหม่เสาร์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ